ถ้าให้พูดถึงกระบะ รีโวในเกม CarParking เนี่ยต้องบอกว่า เป็นรถที่ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆสำหรับรถคันนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้ หลากหลายอย่างมากนะครับ แล้วใครมันมาขอแลกรถวะเนี่ย นี่ฮะอันนี้จะเป็นกระบะแบบว่าคนในเกมที่เขากำลังหัดทำเหล็กค้ำท้ายนะฮะก็จะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมไม่ได้บูลลี่นะเนี่ยผมไม่ได้บูลลี่ นะก็ถือว่า คือเขาเป็นมือใหม่อ่ะเขาไม่รู้วิธีการแต่งเขาแต่งได้แค่นี้ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเหล็กค้ำท้ายรถผมนะนี่ ค้ำท้ายรีโวเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆกระบะรีโวคันเดียวนี่สามารถเอาไปแต่งได้หลายแนวหลายสไตล์หลายรูปแบบเลย นี่ฮะ ที่ผมแต่งมานี่จะเป็นสไตล์แนววัยรุ่นสร้างตัวนะสไตล์ควันดำนะครับผมฝากระโปรงดำคาร์บอนเคปล่าเนียนๆนี่อันนี้คือผมแต่งเองมาทั้งหมดเลย ไม่ใช่รถก๊อปลายไม่ใช่รถปั๊มลายมานะอันนี้คือผมนั่งแต่งเองนะ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ท่านผู้ชมดูด้วยวันนี้ เดี๋ยวผมจะขายรถคันนี้ทิ้งไปเลย ดีหรือเปล่าวะกระบะคันนี้ที่ผมขับมาตอนนี้คือเป็น414นะครับผมไปทำมา คือผมต้องเอาสักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเห็น414มันระบาดในเกมเยอะไงผมก็เลยจำเป็นต้องแบบว่า เอาสักหน่อยหรอว่า เฮ้ยทำไมมีคนมาแอดเป็นเพื่อนเยอะจัง เขาจำผมได้อะตอนนี้ผมชื่ออะไรวะเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมตั้งชื่ออะไรมาอ๋อจอห์น นี่กระบะอีกคันหนึ่งนี่ก็เป็นกระบะ รีโวที่แต่งเป็นสไตล์แบบ จะว่ากระบะซิ่งก็ ไม่เชิงว่ามันจะซิ่งซะทีเดียว ดูโอ้โหคนนี้เหล็กค้ำท้ายแบบเนียนๆเท่ๆโหยยังสวยเลยอันนี้แบบสวยกว่าของผมอีกดู ของผมยังไม่สวยเท่าของเขาเลย เนี่ย โอ้โหฝาท้ายเป็นคาร์บอนด้วยนะ แต่คาร์บอนเขาเนี่ยมันยังไม่อันนี้เท่าไหร่ยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับผมแต่เหล็กนี่คือ สวยเลยแหละ ทำไมมีแต่กระบะซิ่งวะเนี่ย ตอนแรกเข้ามาเห็นแค่ไม่กี่คัน ตอนนี้กระบะซิ่งมาพรึบเลย เดี๋ยวเราจะแบบว่าลองเอากระบะซิ่งไปแข่ง เอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่แข่งเดี๋ยวเราออกไปที่หน้าเกมกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็น414จริงหรือเปล่าสำหรับรถ กระบะซิ่งคันนี้ ยาฮู กดไปที่อัปเกรดนี่ อันนี้จะเป็นแรงม้า414 8,000 รอบนะแรงบิด 2,300 นิวตันเมตร เสียดายอย่างหนึ่งคือ shift timing เนี่ยไม่สามารถจูนได้ คันอื่นเนี่ย shift timing มันสามารถจูนได้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง R34 คันนี้ละกันคันนี้ผมก็ทำมาละเป็น414เหมือนกัน Shift Time เอ้า Shift Time เอ้ยปกติผมจูน Shift Time มานะ แต่ทำไมมันกลับมาเป็น 0.1s คือแบบเดี๋ยว มันต้องมีสักคันที่มันยังคงเป็น Shift Time แบบจูนอยู่ R35 ผมคันนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือเกียร์จูน 1E-05S เนี่ย อันนี้จะเป็นเกียร์จูน ซึ่งเวลาที่เราสับเกียร์เนี่ย มันจะสับได้เร็ว สมมติว่ารถแบบมันออกตัวปืนถ้าเกียร์มันสับไม่ดีหรือว่ามันสับช้าเนี่ยมันรอบมันจะตัด ดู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 จนกว่ามันจะได้รอบของมันน่ะ แต่ถ้าเป็นเกียร์จูนเนี่ยก็คือมันออกตัวปู ดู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 แบบเนี้ยคือแบบมันจะทำให้รถเราเนี่ยมันพุ่งดีกว่า คือที่ผมมาทำคลิปในวันนี้เกี่ยวกับรถกระบะคือผมอยากจะบอกว่ากระบะคันหนึ่งเนี่ยที่ผมแต่งมาเนี่ยมันสามารถแบบว่า แปลงแบบว่าได้หลายสไตล์เลยก็คือแต่งครั้งเดียวนี่คือแบบสามารถทำได้หลายสไตล์เลย เป็นไงทุกคนถังนอตผมสวยไหม อันนี้จะเป็นถังนอตที่แบบว่า <coughs> modify ขึ้นโดยCoNelaเอง ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ แต่ก็ มันก็สวยอยู่อ่ะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสติกเกอร์เบคอนนะครับผมไม่รู้ว่าเขียนถูกหรือเปล่าน่าจะถูกอยู่ละมั้ง เบคอน จริงๆเราสามารถปรับสีรถได้เลยนี่คือผมแต่งมานี่คือผมทำให้สามารถปรับสีรถได้ตามต้องการ เหมือนดังปกคลิปเลยเห็นไหมสีแดงก็สวย ล้ออยากใส่ล้อสไตล์ไหนก็ได้ นี่ได้หลายสไตล์เห็นไหม สีขาว ยิ่งถ้าปรับเป็นสีดำไปเลยเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดุ นี่เห็นไหมโอ้โหแบบว่า มันให้ความแบบเหมือนกระบะซิ่งดุดันนะสวยเลยนะเอาจริงนะแบบเนี้ย ถ้าผมไปขายถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะแต่ผมแต่งใหม่ได้ แล้วเป็นรถ414ด้วยประเด็น ถ้าไปขายได้ผมจะขายเท่าไหร่ดีวะเอาสักประมาณ15 ล้านคิดว่าจะมีคนซื้อไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะมีอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นรถ414แถมแต่งลายให้ขนาดเนี้ยล้อทองด้วยนะล้อ100ทอง อ่ะ layer ที่ผมใช้ไปทั้งหมด230 layer นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้นะมันมาเยอะตรงนี่แหละตรง เหล็ก ไทเท คำท้าย ไอ้พวกนี้มันหมดไม่เยอะนะครับผมเนี่ยไอ้พวก ถังน็อตสติ๊กเกอร์เบคอนเนี่ยใช้แค่ประมาณ 20-30 layer ก็เพียงพอแล้วนะครับผม นะมันไปหมดตรงนี้แหละเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านไฮเวย์เรียบร้อยแล้วผมจะ ทำการท้ารถกระบะ Full Option คันนั้นสักหน่อยละกัน กระบะ Full Option รับคำท้าไหม อ๋อดูถังนอตเขา สีแดงเหมือนกันด้วยนะอุ้ย414เหมือนกันด้วยโอ้ปฏิเสธได้ไงเนี่ย ไม่ค่ะไอคนที่ตั้งชื่อคาคานี่มีแบบว่า มันแกล้งนะไอพวกเนี้ยมัน ปลอมตัวให้เป็นผู้หญิงแล้วแบบว่าทำให้เราแบบ เห็นใจอะไรแบบเนี้ย จริงๆมันเป็นผู้ชายนี่แหละ เฮ้ยถามจริง เอ้ยถ้าไม่แข่งก็เอาไปขายเลยดีกว่า นี่ครับ ไม่เทรดครับผมจะขายครับผม ไม่เทรดครับ ใครอยากได้เอาไปเลย เอาจัดไปเลย15 ล้าน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 15 ล้าน เอาเนี่ยจัดไปเลย15 ล้านบาทโอ้โห <laughs> ออกอย่างเร็วครับผม นี่ฮะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถ กระบะ Toyota Revo ของเราซึ่งผมไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนได้ไป อ๋อมีการแบบว่าเปิดไมค์พูดด้วยนะ <laughs> ได้ไปแล้ว นะก็เดี๋ยวผมไป เลือกซื้อรถกระบะ Toyota Revo ก่อนมันน่าจะอยู่ tier ระดับแบบว่าสูงๆเลยแหละคันละล้าน up น่าจะเลยละนี่ไง 1,235,000 บาท ซื้อมา ปรับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับผม นี่คือไฮลักซ์เดิมๆมันเอาไอ้นี่ออกได้ปะ น่าจะเอาออกได้อยู่มั้งไอ้ข้างๆน่ะ ถอดออกไปเลยไม่ได้หรอ โอ้ไม่ได้ว่ะเสียดายว่ะ ตรงนี้ก็ถอดไม่ได้นะมันน่าจะถอดได้เนี่ย ตรงตูดเนี่ยแต่ตรงตูดนี่ไม่เป็นไรอันนี้ใส่ ในส่วนของชุดแต่งนี่ก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรมันมากไปหรอกนะครับผมโอเคทุกคน เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการ ชมไฮไลท์การแต่งรถนะครับผมไม่ได้จะมาสอนสดๆนะผมจะ แต่งให้ดู ว่าถ้าแต่งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ผมจะต้องใช้เวลาในการแต่งค่อนข้างแบบว่า ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะทุกคนอาจจะไม่นานหรอก ผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่ทำเหล็กค้ำท้ายให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะกินเวลามากๆหรือถ้าผมแต่งไอ้พวกแบบสติกเกอร์อื่นเสร็จหมดก่อนเนี่ย ถ้าเวลามันเหลือเยอะผมก็อาจจะทำให้ดูสัก นิดนึงนะครับผมเผื่อน้องบางคนอยากจะทำตามอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มรับชมการแต่งกันเลยดีกว่าทุกคนแต่งออกมายังไงให้มันสวยเหมือนคันที่เราขายไปเมื่อกี้นะครับผมไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคทุกคนมาครับผม ก็ จะมีประมาณนี้เลยสำหรับการแต่งรถ Toyota Revo สติกเกอร์เบคอนนะครับผม นะฮะก็แต่งคร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูประมาณนี้ อันนี้คือต้องบอกว่า บางคนอาจจะมองว่าไม่สวยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผม ไม่ได้แบบแต่งเต็มที่นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไปด้วยแต่งไปด้วยผมต้องรีบนะครับ จะไปแต่งแบบนั่งชิลๆไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันกิน memory ความจำเยอะนะครับเพราะว่าผม ทำคลิปนั่นแหละจะพูดอะไรนักหนาเนี่ย แต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้ทำฝากระโปรงนะครับไม่ใช่ <laughs> ฝาท้ายดำ ฝาท้ายไอ้เหล็กค้ำท้ายไททีโอ้พูดลิ้นพันกัน ผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมคิดว่ามันคลิปมันไอ้กินเวลาไปเยอะ ผมก็เลยแบบว่าอ่ะยังไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาทำหลังไมค์ก็ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะสำหรับเหล็กค้ำท้าย ส่วนล้อนี่เราจะใส่ล้ออะไรก็ได้เลย อันนี้คือแล้วแต่สไตล์ความชอบของเรา สีรถสามารถเปลี่ยนได้แบบว่า ชอบสีไหนเปลี่ยนสีนั้นได้เลย เอ้ยจริงๆถึงสูงแบบนี้ผมว่ามันก็เฟี้ยวดีอยู่นะ <laughs> ไม่ต้องไปโหลดเตี้ยก็สวยอยู่ นี่ ล้อนี้โคตรเข้ามา ถ้าใส่เป็นล้อดำนี่มันจะแบบว่าทุกคนดู โคตรเท่เอาจริง พอใส่ล้อดำนี่โคตรเท่ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถ ปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอสีฟ้าๆทุกคนเห็นไหมคือ สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าไม่ชอบนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ สีรถก็เปลี่ยนได้ ใครชอบสีเหลือง อันนี้สีเขียวไม่ใช่สีเหลือง ใครชอบสีเหลืองก็ปรับไปเลย อารมณ์ก็จะประมาณนี้ สวยเลยสีเหลืองก็สวยเหมือนกัน ลงตัวเลย นะครับผมเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกหน่อย แต่เสียอย่างเดียวคือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมใส่เครื่อง400,000ไปก่อนแล้วกัน นี่ล้อแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน ได้หลากหลายนะครับผมพอเปลี่ยนสีมันก็สวยอ่ะเอาง่ายๆเลย เนี่ย ใครชอบรถสีอะไรก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย สีฟ้าก็สวยนะครับผมสีแดงก็สวย สีแดงล้อดำเนี่ยผมมองว่าสวยมาก นะครับผมสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีล้อก่อนละกันสีล้อ โอ้โห ล้อแดงนี่คือโคตรแสบดาก อ่ะผมขอใส่เป็นล้อดำไปก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมชอบล้อดำ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอารถลองเข้าไปดูกันในเกมว่ามันจะสวย เหมือนใน กระดาษของเราหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคมาแล้วครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในด่านไฮเวย์เหมือนเดิมใครมันกดไมค์พูดวะเนี่ยเอ๊ะ สวยสวยมาก คือตอนนี้เกมเนี่ยสามารถแบบว่าปรับกราฟิกสูงสุดได้แล้วนะครับผมไม่กระตุกแล้วทุกคนตอนนี้ผมปรับกราฟิกแบบว่า สูงสุดเลยนะ เฮ้ยไอคันนี้ไอกระบะคันเดิมหรือเปล่าวะที่เรามาเจอตอนที่เราเอากระบะคันแรกของเรามาขายอะ ใช่ไหม ไม่รู้อะ จอดก่อนแล้วเรามาชมรถเราดีกว่า อู้แล้วใครมันบีบแต่อะไรวะเนี่ย เสียงดังมา หนวกหูชาวบ้านชาวช่องเขา เฮ้ย ดูครับผมฝากระโปรงคาร์บอนเคปล่าเนียนๆนะฮะ เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วแหละครับผมนะฮะ นี่ ในการเล่นงงเล่นเงาเล่นสีเล่นลายด้วยโอ้โหสวยอ่ะ ผมลืมไปผมต้องทำตรงนี้ด้วยปื๊ดให้มันลงมาตรงเนี้ย มันจะแบบว่า perfect มากเลย มันจะลงตัวมากกว่านี้แต่โดยรวมแล้วก็ถ้าเอาไปขายนี่มีคนซื้อแน่นอนน่ะ สวยขนาดเนี้ย ขายแล้วก็มีคนซื้อแน่นอนยิ่งถ้าเป็น414นะบอกเลย คนยิ่งแบบอยากได้มากเลย นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแบบว่ามาแนะนำการแต่งรถ กระบะนะครับผมแต่งได้หลากหลายสไตล์หลายแนวแต่งครั้งเดียวสามารถแบบว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรแบบมันก็จะสวยเท่ไปอีกแบบสไตล์หนึ่ง มาครับทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งกับ 414 นะครับผมกระบะ ของเราแรงม้าปกตินะครับผม แบบไม่กดสลับ โอ้โห เหมือนว่าคู่แข่งเราเนี่ยจะทำสเต็ปยกล้อมานะครับ <laughs> โอ้เพิ่งจะวิ่งมา 12 วินาทีนะครับผมไม่แข่งนะพี่มาร์คซิ่งมาร์คซิ่ง เรียกว่ามาร์คซิ่งเขียนมาโอ้โหสเต็ปยกล้อ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวรถพี่ต้อง burn ยางก่อนน้องเพราะว่ารถพี่เพิ่งถอยมาใหม่ ยังไม่เคย burn ยางมาก่อนในชีวิต โอเค เพียบพร้อมละ ไป จวด อ๋อโอ้โห หาย ตามไม่ทันน่ะบอกเลยเฮ้ยเขาจะแซงหรือเปล่าวะ จะบอกนะว่าผมแพ้ อะไรวะ ผมว่าเวลามันบั๊กว่ะ มัน5 วิเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย บ้าหรือเปล่าเกมน่าจะบั๊ก แล้วผมแข่งกับใครวะเนี่ย <laughs> แข่งได้เฉยประเด็น เนี่ยออกตัวผมก็ออกตัวมาก่อนด้วยซ้ำแต่ทำไมผมแพ้เอา มันบั๊กนะเนี่ยผมว่า ดูจืด ผมควรจะชนะ เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> SD โอ้ 414 ว่ะ จะไปสู้ได้ไงวะเนี่ย เอาเมื่อกี้เป็น414เดี๋ยวตอนนี้แรงม้ากลับมา418แล้ว <laughs> อะไรวะในเกม มันบ้ามันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่ทำไมรอบค้างน่าจะเป็นรถบัสนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไม่แข่งครับผมไม่แข่งฮะแคนเซิลไปเลยครับผม เอาไว้เป็นเล่นคนเดียวนะครับนะรถบัสเนี่ย414ยังพอแบบสู้ได้อยู่ไม่ใช่สู้ได้สิแบบมันยังไม่โกงนะครับแต่ถ้าเป็นรถบัสนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะโกงเกิน แล้วก็จะเป็นเซิร์ฟไทยช่วงตอนกลางวันนะครับผมช่วงที่ผมเล่นอยู่ นายรับทำ414ไหม ผมรับทำ414ถุยไม่รับ ขี้เกียจรับนะครับผม ผมทำได้นะ ทำในมือถือ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมีคนท้ามาแข่งมาแล้ว925แรงม้า อย่าบอกนะว่าไอรถบัสอีก3 กิโลเหรอ กระบะว่ะทุกคน ผมไม่ได้จูนสเต็ปวิ่งไกลมาเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะวิ่งไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องลองดูครับน้องๆมาครับ ผมจะไม่กดสลับนะเพราะว่ามันวิ่งทางไกล โอ้ยเมื่อไหร่จะเข้าเหอะ ลีลาอยู่ได้ จะเบิร์นอะไรเนี่ยมันวิ่งทางไกลนะไม่ใช่ทางใกล้ ไป โอ้ย คือวิ่งทางไกลเอา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กด3 กิโลไม่ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมเขาเบิร์นยางอะไรนานจัง มันวิ่งแค่400 เมตร ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับการมา รีวิวลายแนะนำลายการแต่งรถอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผม นะฮะ ห้องนี้มันคนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย คนออนไลน์ตั้งเยอะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันหมดคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยละกันสำหรับใครที่ชอบเกม CarParking แล้วอยากให้ผมมาทำอีกก็คอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ในคลิปหน้าค่อยมาเจอกันเด้อสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ